ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะเฮียหยองอย่าไปหยองนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม e-book กันหน่อยดีกว่านะฮะมีทุนมา 7,500 บาทนะครับผม ก็ซื้อไปเลยนะฮะ all in ไปนะครับผมนะ ก็คุณผู้ชมท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะมี live stream แจกเครดิตทุกวันนะครับผม ทั้งเครดิตแบบไม่ติด turn และติด turn นะครับนะ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะกันนะครับผมตอนนี้ผมจะ live stream ในช่อง เฮียหยองอย่าไปหยอง V2 นะครับผมโอ้โหดอกนี้สวยครับผม 7,000 เฮ้ย bet ร้อยนะฮะตอนนี้นะครับผมโอ้โหดูมันไหลดิคุณผู้ชม โอ้ เอแถวแรกมีไหม แจม 4,300เฮ้ยโอ้โห 9,400ดูมันไหลดิคุณผู้ชมนะฮะ โอ้โห bet ร้อยหมุนแรกก็ไหลไป 23,000แล้วนะครับ โอ้โห หรือจะเชื่อเลยนะครับผมนะคุณผู้ชม ตอนนี้หยิบบุ๊กมาดีนะครับผมมาดีนะจิ้มก็ดีนะฮะ ถ้าวันไหนที่มันจิ้มเพี้ยนก็อย่าไปเล่นมันนะคุณผู้ชมนะฮะ โอ้โหไหล J แถว2 K 2ก็ได้ โอ้โหสวย Q ต่อ เปลี่ยนเป็น K กางเขนแถวแรกมีไหม โอ้โหแจมครับผมอีก 16,000ฮะ โอ้คูณ18แล้วนะครับผมตอนนี้ก็แตกมา 43,000แล้วนะครับผมนะ 43,000แล้วนะครับ เฮ้ย มันแตกดีเกินนะครับคุณผู้ชม นะ โอ้โหดอกนี้อีก 3,400เฮ้ยคูณเยอะแล้วนะครับผมนะคูณเยอะน่าจะไม่จ่ายแล้วนะครับผมเล่นได้เลยนะฮะ8หมุนนี่น่าจะว่าวรัวๆนะครับ หูใจสุดจริงนะฮะ bet ร้อยนะครับผมโอ้ยังได้อยู่ โอ้โห ดอกละ1,000 2,000ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ เปลี่ยนเป็น J ได้ไหมโอ้โหเปลี่ยน A แถวแรกโอ้ย แม่ถ้ามี A แถวแรกนี่แจ่มเลยนะฮะคุณผู้ชม นะฮะอีก6รอบหมุนนะครับผม โอ้โหหรือจะเชื่อเลยนะฮะ โอ้ยังไหลอยู่นะครับผมยังไหลอยู่โอ้โหแจ่ม 52,000แล้วนะครับผม เฮ้ย ก็กดไป ครึ่งแสนแล้วนะครับผมครึ่งแสนแล้วนะคุณผู้ชมไหลอย่างนี้นะฮะ โอ้โหคูณ7แล้วนะครับ เฮ้ย bet 100แตกสุดจริงนะคุณผู้ชมนะ น่าจะไม่จ่ายแล้วนะครับผมนะน่าจ่ายแต่ผมเท่านี้แหละนะครับ โอ้โหยังได้อยู่เฮ้ย เกินปุยมุ้ยนะครับผมเกินปุยมุ้ยนะฮะ หมุนสุดท้ายไม่จ่ายแล้วนะครับผม โอ้โห โคตรสุดนะครับผมคุณผู้ชมแตกมา 53,000นะครับผมนะ โอ้โหยอมใจเลย นะครับ โอ้ อึ้งเลยครับผมนะ ก็คือดอกเดียวเลยได้ถอนเลยนะครับผมคุณผู้ชมนะฮะ ทุน 7,500 ตอนนี้ก็แตกมา 53,000 แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวซื้ออีกสักรอบแล้วกันนะฮะ ซื้ออีกสักรอบแล้วกันนะฮะวัดใจไปเลยนะครับผม ถ้าแตกอีกก็คือ มันบั๊กหรือเปล่าวะนะครับผม นะฮะขออีกสักรอบได้ไหมเผื่อจะได้สัก100,000นะครับ ทุน 7,500 แตกแสนได้ป่ะ โอ้ยยังจ่ายอยู่ K2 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 แจม เฮ้ยมาดีว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย กากบาทแถวแรกโอ้ยไม่มี โอ้มีกากบาทแถวแรกนี่ได้อีกสัก 2-3 พันนะครับผม <laughs> นะฮะ เฮ้ยมาดีมาดีมาดีนะครับผม ว้าวแล้วหรือเปล่า6หมุนสุดท้าย5หมุนสุดท้าย ว่าไม่น่าจะจ่ายนะไม้นี้น่าจะโดนนะฮะก็โดนก็พอดีครับผมนะ เอาหมุนยาวๆเลยบั๊กไปแล้วนะครับผมบั๊กหรือเน็ตผมวะเนี่ย เฮ้ยเอาเรียบร้อยหลุดนะฮะ โอ้ยสภาพเอายังมาอยู่นะครับผม น่าจะบั๊กแบบว่าไม่จ่ายให้ผมแล้วแหละ <laughs> นะครับผม สวย เปลี่ยนเหมือนให้หมดได้ป่ะโหได้ Y 4แถวนี่แจ่มเลยนะฮะ3แถวเนี่ยนะครับผมนะ A แถวแรกน่าจะมา K ชัวร์ป้าบยังไงนะฮะเพราะ K แถวตรงมาเลยนะครับ ก็ไม่น่าจ่ายแล้วนะคุณผู้ชมนะก็เอาเท่านี้แหละนะครับ เนาะ 50,000 นะครับ เอ้ย ลูกตาเจโอ้โหเปลี่ยนงูเฉยเลยนะครับผม ก็ขาดทุนไปไม้นี้นะก็โอเคนะครับผมก็จบไปที่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะมีทุนมา 7,500 บาทนะครับผมก็แตกมา 51,000 นะครับผมครึ่งแสนนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใน stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้สวัสดีครับผม